น้องชื่อเอลินใช่ปะ พี่ชื่อลูน่านะ อยากชวนมาเข้าชมรมดาราศาสตร์อะสนใจไหม น้องชอบเอเลี่ยนใช่ไหม พี่ก็ชอบเหมือนกัน ชมรมพี่นะ มีของเล่นให้เล่นเพียบเลย กล้องโทรทัศน์ก็มีนะ แบบจำลองยานอพอลโลสิบเอ็ดก็มี สนใจไหม
ปาใส่ทำไม
ก็น้องไม่ยอมคุยกับพี่อ่ะ ก็เลยส่งข้อความไปไง หายไปไหนวะ หรือว่าน้องมันจะเป็นเอเลี่ยนจริง
ซัน ซันเชื่อเรื่องอาถรรพ์ของชมรมเราปะ
บ้านเราเปิดสำนักร่างทรงอะ องศาคิดว่าเราเชื่อปะ
จริงปะร่างทรงที่มีวิญญาณผีเข้ามาสิงอะนะ
อืมเชื่อจริงด้วย เราล้อเล่นองศา
ซันเล่นอะไรเนี่ยตกใจหมดเลยอะ
เราไม่เชื่อหรอกอาถรรพ์อะไรนั่นน่ะ แล้วองศาเชื่อไหม
เราก็ไม่แน่ใจว่าจะเชื่อดีไหมอะ
ไม่แน่ใจว่าเชื่อดีไหม มีด้วยเหรอ องศาตลกอะ
เราตลกเหรอ
อืม ตลกเหมือนคนที่เรารู้จักในจีเลยอะ เขาตลกมากเลยแล้วก็เราชอบรูปที่เขาถ่ายมากเลยนะ ดูอย่างรูปนี้ดิ เราดูแคปชั่น ลุงกำพร้า พระแบบมีดพระตลกนะคิดได้ไงก็ไม่รู้
<laughs> ตลกดีเนาะ
อืม เราอะอยากเจอเขามากเลยนะ แต่เสียดายอะ เขาอยู่ภูเก็ต
เชี่ย ทำไมความซวยมาทำงานเร็วจังวะ
ไปขึ้นห้องเรียนกัน
อาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปตามทิศทาง